สวัสดีครับ ผมซิปซ่านะครับคอรัมนิสปอร์พูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันอังคาร กลางสัปดาห์ 4 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเอเชียยังคงเข้มข้นน่าติดตามนะครับและผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทโซนตะวันตกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางสวัสดีครับคู่แรกของศึก AFC Champions League Elite โซนตะวันตกไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลการาฟาทีมลีกกาตาร์พบกับปักตากอทีมลีกอุซเบกิสถาน
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
คู่นี้เป็นเกมสำคัญนะครับ2ทีมต้องชิงตั๋วเข้ารอบมาเจอกันเองโดยอัลการาฟาฟอร์มการเล่นไม่นิ่งนะครับแต่จุดเด่นภายใต้การคุมทีมของกุนซือเปโดมาตินคือเกมลุกที่ดุดันหลากหลายนะครับยามเล่นในบ้านหวังผลได้และวันนี้บรรดาแกนหลักแนวรุกทีเด็ดอย่างโรดิโกยาซีนบราฮิมีและกองหน้าชื่อดังอย่างโคเซรูต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับรับมือกับทางปักตากอนะครับที่พวกเขาสภาพร่างกายน่าเป็นห่วงนะครับหลังจากที่ตอนนี้ไร้เกมทางการแข่งขันนะครับทำให้ความฟิตอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางนะครับและปัญหาของปัตตากอคือยามเล่นเกมระดับเอเชียนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วยังไงอัลการาฟาเนี่ยมีทีเด็ดมากกว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเช็คบิลเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์อัลการาฟานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลฮิราวทีมลีกซาอุพบกับเปอร์เซโปลิสทีมลีกอิหร่าน
เชียร์ให้ครบจบทุกลีก
อัลฮิราวศักยภาพชื่อชั้นเหนือกว่าบานเบิร์นะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้พวกเขาตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้เกมนี้กุนซือชอเก้เชซุสน่าจะมีการปรับทัพเยอะนะครับแกรักอย่างอเล็กซานดามิโตวิชเซอร์เกมิรินโควิชซาวิชและซาเรมอันดอซารีน่าจะมีโอกาสได้พักทั้งหมดนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรผมมองนะครับว่าความต่อเนื่องประสิทธิภาพเกมลุกตกลงไปแล้วก็แรงจูงใจไม่เยอะนะครับเจอกับทางเปอร์เซโปลิสซึ่งชื่อชั้นอาจจะเป็นรองผลงานไม่นิ่งนะครับแต่วันนี้พวกเขาเล่นด้วยแรงจูงใจมุ่งมั่นต้องการลุ้นเข้ารอบมากกว่าเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ อัลฮิลาลจะเป็นต้องถล่มขาดถึง 3 ลูกดูแล้วเชียร์ทีมเยือนนะครับเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้พวกเขาจะสู้ได้แล้วก็ไม่น่าถึงขั้นแพ้แบบเละเทะเชียร์เปเซโปลิสนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทโซนตะวันตกนะครับเชียร์อัลการาฟาและเปเซโปลิสขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ